สวัสดีคนวันอาทิตย์นะคะ ส้มมะพยากรณ์สัปดาห์สุดท้ายปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท โทรคุย ยี่สิบ นาที เริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แฮปปี้มีความสุข สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขของคนวันอาทิตย์ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ สัญลักษณ์ของ The Magician สัญลักษณ์ของมนุษย์เจ้าสำราญ ความสุขความสำเร็จ บางคนอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว บางคนอาจจะได้สังสรรค์ลันลาอะไรบางอย่าง หรือบางคนหาความสุขใส่ตัวจากการได้ทำอะไรบางอย่างตามใจตามความต้องการของตัวเอง สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ บางคนอาจจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน บางคนอยากลองอะไรมากขึ้น มีความเสี่ยงกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น สัญลักษณ์ของ The Magician บางคนอยากจะเรียนต่อ บางคนสนใจศาสตร์ดูดวงไสยศาสตร์โหราศาสตร์ต่างๆทำได้ คนหลายๆคน อยากจะเป็นนายแบบนางแบบอยากเข้าวงการบันเทิงทำได้ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทางบันเทิงเริงรมย์ทำได้ บางคนเรียนจบมาทำงานไม่ตรงสาย แต่ใช้ทักษะใช้พรสวรรค์ใช้ความสามารถ ใช้ความรอบรู้ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ นกคาบเหรียญใส่ถ้วย ถ้วยคือชัยชนะ ถ้วยคือโอกาส ถ้วยคือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ การเสี่ยงเพื่อความสุขเสี่ยงเพื่อความสุข เสี่ยงเพื่อความสำเร็จ ทำตามพรสวรรค์ ทำตามความต้องการ แล้วทำได้ ได้รับโอกาสด้วย ได้รับข่าวดีด้วย รวมไปถึง มีโอกาสประสบความสำเร็จ ดังนั้น ในสิ่งที่คิดมาตั้งแต่ต้นเดือน อะไรที่ยังไม่ได้ลงมือทำ ทำได้เลย เรื่องงาน เรื่องการ อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะขยับขยาย อยากจะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่ง อยากจะสนใจทำอะไรใหม่ๆ อยากจะท้าทายตัวเอง อยากจะหาความรู้เพิ่มเติม อยากเรียนต่อได้ แล้วช่วงนี้มูเตรูดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย สัญลักษณ์ของผู้อย่างรู้ช่วงนี้ ลางสังหรณ์แม่นยำ ทำอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุน คนอยากได้ลูกได้บุตร มีโอกาสได้ลูกได้บุตร การกำเนิดสมาชิกใหม่ หรือครอบครัวใครกำลังจะถือกำเนิดได้ลูกได้บุตรได้ลูกได้หลานเข้ามาเติมเต็มความสุข สำหรับคนมีคู่ มันต้องให้อิสระ คำว่าต้องให้อิสระบางครั้งก็คือการให้เกียรติกันนั่นแหละ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ ถึงเวลากลับบ้านแค่นั้นจบ ไม่ต้องไปจู้จี้จุกจิกจำจี้จำชัย ต่างฝ่ายต่างให้อิสระเสรีกันมากขึ้น แล้วจะดี สำหรับคนที่โสด คนโสดมันเป็นไพ่มนุษย์เจ้าสำราญ อาจารย์มองว่าถ้ายังไม่พร้อมเรื่อยๆไปก่อน สนุกสนานลันลา ทำอะไรก็ได้ ไปไหนก็ได้ กินอะไรก็ได้ ไปกับใครก็ได้ ความเป็นมนุษย์เจ้าสำราญสัญลักษณ์ของไพ่เบอร์ศูนย์ ถ้าตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใคร หรือใครก็ตามที่ยังไม่พร้อมจะรับผิดชอบชีวิตคุณ ปล่อยให้มันเรื่อยๆไปก่อน ไม่ต้องเรียบร้อน แต่ถ้ามันจะเจอ มันเจอแบบปุบปับ มันเจอแบบไม่คาดฝัน เป็นไพ่บุพเพสันนิวาส การเงินดี ช่วงเนี้ย รายรับดีแต่รายจ่ายออกเยอะ สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ยมันอยู่ดีกินดีอยู่แล้ว เงินเข้ามาเรื่อยๆ รายรับเข้ามาเรื่อยๆ รวมไปถึงผลประโยชน์ผลประกอบการ หรือแม้แต่เรื่องของความเสี่ยง เสี่ยงแล้วได้เงิน เสี่ยงแล้วรับทรัพย์รับโชค มีเรื่องของการถูกหวย มีเรื่องของการได้รางวัล รวมไปถึงเรื่องของพรสวรรค์เอามาใช้หาเงินให้เป็นประโยชน์ได้ กอบโกยได้ก็รีบกอบโกย ซึ่งอะไรบางอย่างอาจจะมากับสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ตัวเงินเนี่ยมากับสิ่งลี้ลับ มากับสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ แต่ค่าใช้จ่ายล่ะนะ ความสนุก ความสำราญ การเดินทางท่องเที่ยว การหาความสุขใส่ตัว การสังสรรค์ งานรื่นเริง การเข้าสังคมต่างๆ ก็ไม่เป็นไร บางครั้งคนเราก็ต้องให้ความสุขกับตัวเองบ้างนะ เงินมันซื้อความสุขได้ก็ซื้อไปเถอะเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเป็นหวัดคัดจมูก สอง ปัญหาที่เกี่ยวกับระบบความจำ ความจำสั้น ขี้หลงขี้ลืม แล้วช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆ บางคนช่วงนี้ต้องระมัดระวังความซุ่มซ่ามนะ ซุ่มซ่ามเตะนั่นชนนี่ ขาเข่าเท้า อักเสบเคล็ดขัดยอก ต้องระมัดระวังฟกช้ำดำเขียวด้วย บุญที่สำคัญช่วงนี้ หนึ่ง บุญน้ำดื่ม ยกแพ็คไปถวายเลย หรือว่าจะปล่อยสัตว์นะ การปล่อยนกปล่อยกบปล่อยปลาปล่อยหอยขมเป็นการเสริมดวง เลขหนึ่งเลขศูนย์คือเลขมงคล สีแดง สีเขียว สีเหลือง เป็นสีมงคล เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อยากจะทำอะไร มีเกณฑ์สำเร็จสมหวังดังใจทุกอย่าง ใครสนใจจุดเทียนมงคล สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเสริมดวง ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ทักแชทเพจ Facebook ได้ส้มมะพยากรณ์นะคะ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ